สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ครับ สิพามาเบิ่งหญ้าไนล์ครับ ที่ปลูกไว้แล้ว ปลูกแล้วไปแล้วครับ ปลูกสำเร็จเรียบร้อย ตอนปลูกบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ กะบ่มีหยังหลายครับ ใช้รถไถเดินตามครับ ไถแล้วก็คาดครับ คาดรอบหนึ่ง รอบสองรอบพุ้นละครับ เอาจนให้เนียนแล้วแต่ว่าพื้นที่นะครับ กะนี่นะครับ เห็นบ่ ฮอยรถไถ หลังจากใช้รถไถเดินตามนะครับ ไถแล้วก็คาดจนหน้าดินเขาเนียนแล้วนะครับ กะโรยท่อนพันธุ์นะครับ เอาท่อนพันธุ์มาหยายมาโรยไว้นะครับ มาโรยแล้วกะนี่นะครับ ใช้รถไถเดินตามนะครับ ถอดไถถอดคาดออกนะครับ เอาล้อมันนะครับ ย่างเดินนะครับ เดินย่ำนะครับ เดินย่ำให้จมโคลนนะครับ ตอนที่ปลูกนะครับ เฮ็ดน้ำให้มันเป็นโคลนเป็นตมนะครับ เกลี่ยๆ พยายามปรับหน้าดินให้มันเป็นตมนะครับ เป็นโคลนนะครับ นี่ฮอยรถไถเหยียบลง ก็สิประมาณนี้ครับ นี่นะครับ ประมาณ 3 งานนะครับ แปลงนี้ที่ผมปลูกสำหรับท่อนพันธุ์ 300 กิโลนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ น้ำก็สิเริ่ม ผมปล่อยออกครับ ผมปล่อยออกไปให้มันชื้นอยู่นิดหน่อย เพราะว่ามันมีน้ำซึมลงมาจากข้างบนป่ายางพุ้นครับ ข้างบนที่ป่ายางที่ตัดออกทางโน้นพุ้นครับ น้ำซึมลงมา ก็สิมีน้ำอยู่พอประมาณครับ นิดหน่อย คันมีฝนตกมาจักอีกจักมื้อสองมื้อ ช่วงนี้ฝนบ่ตกก็บ่เป็นหยังครับ แต่ว่าคันตกมาก็ดี ก็สิขังใส่ ให้เพิ่นได้น้ำอีกจักหน่อยครับ นี่นะครับ สำหรับหญ้าไนล์ที่ผมได้ทดลองปลูกนะครับ นี่ครับ พื้นที่ก็ประมาณเกือบๆ ไร่ครับ นี่นะครับ ใช้รถไถเดินตามนะครับ เดินย่ำ ย่ำตอนสุดท้ายนะครับ ให้เขาจมลงไปในโคลนนะครับ แล้วเขาสิ คิดว่าน่าจะติดดีนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาติดตามผลงานกันครับ นี่ปลูก หลังจากปลูกไปได้ 2 มื้อแล้วครับ นี่มื้อที่ 2 หลังจากปลูกนะครับ หญ้าไนล์เพิ่นก็สิเป็นหญ้าทนแล้ง ทนน้ำท่วมขัง แล้วก็รอบตัดก็สิเร็วครับ รอบตัดก็สิอยู่ประมาณ 20 ถึง 25 มื้อ ก็สิได้ ตัดไวครับ เพราะว่าข้อเขานี่มันสิยาวนะครับ ข้อเขาแต่ละข้อนี่มันสิยาว ก็เลยเฮ็ดให้ระยะเวลาการรอบตัดมันยาวขึ้นครับ นี่นะครับ แปลงหญ้า เป็นหญ้าไนล์นะครับ วิธีการปลูกกะนั่นแหละครับ เตรียมแปลงให้พร้อม แล้วก็มีน้ำพอให้เป็นโคลนครับ เป็นตมไถ แล้วก็จริงๆ เราใส่ฝุ่นไว้ก่อนครับ อันแรกเลยก็คือต้องใส่ฝุ่นไว้ก่อนครับ ใส่ฝุ่นไว้ในฮองพื้นครับ แต่มีฝุ่น มีพวกขี้งัวขี้ควายขี้เป็ดขี้ไก่ก็ใส่ไปเลยครับ รองพื้นก่อน แล้วก็ไถ แล้วก็คาดให้เนียนครับ เอาท่อนพันธุ์ลง เอารถไถเดินตามย่ำครับ รถไถล้อเหล็กเขาย่ำครับ ย่ำย่ำย่ำลง เขาสิจมลงไป ส่วนจมก็จม ส่วนโผล่ก็โผล่นะครับ สิเฮ็ดให้หญ้าติดดี เดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ อันนี้ 2 มื้อ เพิ่งได้ 2 มื้อครับ ตอนถ่าย จริงๆ อยากถ่ายให้ลงให้เบิ่งตอนที่ปลูกนะครับ แต่ว่ามันเลอะครับ มันเลอะ ผมโปรยท่อนพันธุ์เองนะครับ มันก็เลยบ่ได้ถ่ายทำให้เบิ่งนะครับ บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง บ่ได้มีหยังหลายครับ คืออย่างผมเว้านั่นแหละครับ รถไถ แล้วก็คาด แล้วก็โปรยท่อนพันธุ์ครับ เอาท่อนพันธุ์โรย มากน้อยก็แล้วแต่ครับ อยากได้หลายก็โรยหลายๆ ครับ มันจั่งสิเกิดถี่ แล้วแต่เฮามีทุนครับ ซื้อท่อนพันธุ์มาหลายๆ ก็ได้หลายเกิดดีครับ ของผมนี่ก็พอประมาณคิดว่านะ บ่หลายบ่น้อยครับ เดี๋ยวมาติดตามนำกันนะครับ เดี๋ยวผมสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ นะครับ ขอบคุณติดตามรับชมคลิปครับ สวัสดีครับ